โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L9TH Channel กับเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่า ยุ่งกับสอบใกล้จะปิดเทอมผมแล้วนะครับ ก็นะ โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ กับเกม Line Rangers วันนี้เราจะมานี่เลยนะครับ Cony นักพนันมือโปรนะครับ ผมจะมารีวิวณปัจจุบันนี้มันยังใช้ได้กันอยู่หรือเปล่าทางด้านของ PVE และ PVP นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันหน่อยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคไป มาเริ่มกันที่ ทักษะของตัวของ Cony สล็อตกันเลยครับ ตัวของ Cony สล็อตนะครับเป็นสายไหวพริบนะครับ การโจมตีเร็วมากครับ การเคลื่อนที่ก็ปกตินะครับ โอเค มาที่ทักษะของ skill ที่ 1 กันเลยนะครับ skill ที่ 1 นะครับของ Cony นักพนันมือโปรนะครับ หรือผมเรียกว่า Cony สล็อตที่ติดปากกัน อยู่ทุกวันนี้นะครับผม skill 1ครับมีชื่อว่า Straight Punch นะครับ มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตี 300%แล้วก็ เพิ่มความแม่นยำของทักษะอีก 30%แล้วก็ อัตราความแม่นยำอีก 30%ครับ คือ buff นี้ดีมากเลยครับทำให้ทีมของเรา ใช้ skill แม่นยำขึ้นและโจมตีโดนมากขึ้นนะครับ skill ที่ 2 ครับเป็น skill climax ของตัว Cony สล็อตเลยนะครับ ก็คือเพื่อนแท้ของนักพนันนะครับ skill นี้จะ อัญเชิญตัวของตู้สล็อตออกมานะครับ จะทำให้ ยกเลิก สภาวะอมตะของศัตรูได้ แล้วก็ stun ศัตรูเป็นเวลา 12 วินะครับ แล้วก็อัญเชิญตู้สล็อตออกมาอย่างที่ผมบอกนะ เป็นเวลา 12 วิเหมือนกันนะครับ ต่อต้านพายุหิมะนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมาก แต่มันเขียนติดไว้นะว่าเมื่อปรับเป็น 9 ดาวนะครับ ระยะเวลาการอัญเชิญกับ ไอ้ stun เนี่ยจะเป็น 12 วิเลยนะครับ ก็คือแบบ ผมกำลังสงสัยอยู่ว่า สมมติถ้าเป็น 9 ดาวเนี่ย180 เวลเนี่ยเอาไปคูณ 0.05 เนี่ยมัน stun น้อยกว่าอัญเชิญน้อยกว่านี่มันจะเป็นผลเสีย แต่ผมอ่าน skill มันเขียนติดตารางนี่โอเคเลยนะครับ ใครที่จะเล่นเป็น 9 ดาวครับก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสีย 9 ดาวคือแร่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็5 เมกนี่ก็แบบอัญเชิญตัวช้านะครับ โอเค เรามาดูที่ความสามารถของทางด้าน ความสามารถ Ranger นะครับ ความสามารถแรกนะครับเป็น Last Attack นะครับ เมื่อตายก็จะ สุ่ม ใช้ skill 2 skill ของ ตัวของ Cony นักพนันนะครับผม Cony สล็อตนะครับ skill 2ก็เป็นแร่ดื่นนะครับขัดขวางการผลิตแร่ของศัตรูถ้าสมมติ เรามีตัวพวกนี้เยอะมากๆ ก็จะทำให้แร่ฝ่ายตรงข้าม มี cooldown ช้าลงนะครับ ส่วนความสามารถของ 9 ดาวนะครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก็จะมี ป้องกันลำนำนะครับ ฟื้นฟูแร่เมื่อ Ranger ตุยนะครับ ก็อันนี้ดีมากเลยครับ เป็นสร้างร่างโคลน แล้วก็เป็น สุ่มขี่เป็นอาวุธโบนัสพิเศษในการยิงนะครับ ก็ไม่ต้องพูดเลยมากก็ประมาณแบบว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะยิงขี่เป็นอาวุธเองออกมาจากป้อมอะไรเงี้ยครับ โอเค ไปดูที่ stat พื้นฐานครับ ตอนนี้ค่าพลังโจมตี max อยู่ที่ 1,700,000นะครับผม ประมาณ 1,800,000 แล้วกัน ค่าเลือดอยู่ที่5 ล้านนะครับ max ที่240 เลเวล hyper นะครับ ความเร็วการโจมตี185ถือว่าตีเร็วอยู่พอสมควรนะครับผม ความเร็วเคลื่อนที่ก็ประมาณปานกลางครับ ผมใส่รองเท้าไปก็เลยเดินเร็วขึ้นนะครับ ระยะโจมตีก็390นะครับ ถือว่ายืนพอๆกับเอมิเลียเลยนะ ไกลมากๆนะครับ อัตราความยาวที่30นะครับผม อัตราใช้ skill ก็50บวก 30% นะครับ จากเกียร์ช่องหลังนะครับ หลบ skill นี้ไม่มีอยู่แล้วนะใส่ไปพี่ <laughs> หลบศูนย์นะครับ บวกค่าหลบ skill 90นะครับ ผมใส่เกียร์นี้ไปเนาะ หลบ skill 90 โอเค แร่ตั้งต้นอยู่ที่1,530นะครับ ใส่รถแร่ไป1ช่องนะครับ เหลือ998นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวใน stage หลักกันดีกว่าทุกคน วันนี้จะ เล่นของทางด้าน stage หลักแล้วก็ PVP ให้ดูกันสัก2ตานะครับ ก็แน่นอน stage ที่เราจะไป โชว์ศักยภาพก็เป็น stage 396นะครับ ก็จะมาแสดงให้ดูว่าปัจจุบันนี้ Cony สล็อตเนี่ยที่เพิ่งอัปเดตเป็น9ดาวมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่มันใช้ดีหรือเปล่านะ มาครับ skill แรก buff ครับนี่ครับ skill 2ครับจะเป็น สล็อตไปครับ stun แม่นมากเลยนะครับดูดิ ดู นี่ ถือว่าใช้งานดีมากเลยนะครับ เอลินมาช่วยนะ ก็ถามถึงเรื่อง damage นี่ไม่มีเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเชิญมาอีกตัวนะครับ โอเคเดินมานอกระยะป้อมที่1ก็ buff นะครับผม แล้วก็นี่ครับผม มาเจอตู้สล็อตออกมานะครับ บอลล็อกของเพื่อนผมมาช่วยนะครับ นี่มาดูว่าบอลล็อกจะยิงแม่นหรือเปล่าโอเค อันนี้ก็ buff ให้บอลล็อกนะครับ ถามถึงเรื่อง stun ก็ค่อนข้างแม่นเลยครับ บีบบอสตี stun รัวๆนะครับ แต่ว่า damage นี้ไม่ค่อยมีครับ ถ้าเปรียบเทียบ สาย summon ที่เก่งอย่างอนุบิสนะครับอนุบิสซึ่งมันคนละสายกันนะครับ เปรียบเทียบกันยากนิดหนึ่งอนุบิสจะเป็นสายแท้งโดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้เป็นสายแบบ ปั่นป่วนศัตรูเป็นสัดส่วนใหญ่ ถ้าถามมาถึงเรื่องยื้อเกมก็ให้อนุบิสไปเลยนะครับ โอเคเพื่อความรวดเร็วเราจะไปต่อที่ PVP อีกสัก 2-3 เกมครับ คนมาตีผมมาขึ้นเพชร3เลยมา ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ซึ่งจบลีกทุกวันผมก็เพชรไปลองสุ่มเคลียร์มั่วๆไปนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีหาทีมที่เราสามารถตีได้นะครับ โอเคผมเอาเป็นทีมนี้กัน ทีมนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้สมองเบลอร์มาก งานเยอะเกิน โอเค ไป ทีมนี้เขามีตัวบินไม่ max นะครับ 140 เราน่าจะกันไว้ แล้วก็มีตัวตึงอย่างเอลินเยเกอร์ Final Season นะครับ แต่เป็นร่าง Ultra นะครับ น่าจะสู้ไหว เพราะเรามีบากิ นี่เลยฮะ ไปไปไป ตูม เอา Cony นักพนันมานี่ ข้อดีคือ buff แม่นยำให้กับเพื่อนเรานะครับทำให้แบบ skill ของบาล็อกหรือ skill อะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยแม่นอย่าง มูนิลี่อะไรเงี้ยมันโดนได้ดีมากขึ้นนะ skill มันคือยิงเข้าเนื้อเข้าเส้นฝ่ายตรงข้ามได้มากขึ้นนะครับ โอ้ฝ่ายตรงข้ามทนทาน damage เราไม่ไหวเลยนะ นี่ครับความสามารถดูนี่ครับ สล็อตครับกันพายุหิมะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามกดโล่ไปนะครับ บอกเลยว่าทนทาน damage เราไม่ไหวนะ น่าจะตุยไปในไม่ช้านะ โอเคพายุมานะ อ๋อ ก็อาจจะถามทุกคนอยู่นะครับ ทุกคนคิดว่าโคโลโบหน้าอะไรจะมาครับ สำหรับผมว่าน่าจะเป็นสลามนะครับ เพราะว่าเห็นเขาพูดกันเยอะครับ ผมไม่ได้สนใจโคโลโบเลยนะว่าอะไรจะมา เพราะว่าผมจะเริ่มเก็บเพชรตั้งแต่เดือนหน้าแล้วนะครับ ก็จะทำการเติมแพ็ค ที่มีเกี่ยวกับเพชรก็คือแพ็คการ์ดเรนเจอร์แล้วก็เป็น แพ็ค เรนเจอร์พาร์นะครับ แค่2แพ็คก็พอนะครับ โอเคครับทีมต่อมาที่เราตีก็จะสุ่มเสี่ยงนิดหนึ่งครับ เพราะว่ามีตัวบันมีตัวบันมีตัวบินอย่างอลิสแอนเชสเตอร์ครับอลิสแอนเชสเตอร์ครับ ซึ่งเป็นตัวบินที่แบบ เก่งมากในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่กลัวนะเพราะเรามีตัวการบินตันยังไงล่ะ ลุยกันเลยดีกว่าทุกคน ไปฮะ มาโชว์ศักยภาพของนักพนันมือโปรนะครับผม ไปฮะเขาบินมาเราบินสวนนะ โอ้ฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างจะมีความสามารถในการแล่หนึ่งพอสมควรครับ จากความรู้สึกผม โอ้ฝ่ายตรงข้ามกดโล่ไปแล้วครับ แต่ข้อเสียของ Alice and Chester ก็คือแบบ มันตีเบานะสำหรับผมคือมันตีเบามาก ตีเบากว่าไอ ลีโอนาร์ดอีกแต่ว่าข้อดีคือมัน skill ปั่นป่วนมัน ค่อนข้างดีเลยนะ แถมตัวมันแร่พอดีนะสำหรับผมใส่แร่ชิ้นเดียวก็เอาอยู่เลย ค่อนข้างว่าทนทาน damage เราไม่ไหวอย่างที่สังเกตเลยนะครับ เนี่ยตู้สล็อตเดินดุมๆไปเลยอ่ะ ก็การที่เรามีแสงมืดสายป่วนปั่นป่วนในทีมสักตัว2ตัวนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น stun เปลี่ยนร่างอะไรก็ตามแต่นะแนะนำให้หาไว้นะครับซึ่งเดือนก่อนก็เป็น ช่วงของแสงตู้แสงมืดมาผมก็สุ่มได้ภายใน5ตัวนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลย ทีมต่อมาทีมนี้นะครับ เรนเจอร์แสงมืดค่อนข้างที่จะ full มากแต่ว่าเขาน่าจะปั้นไม่ไหวนะครับ เขาน่าจะปั้นทางด้านของบราวน์มายากลให้ตันก่อนนะครับ ซึ่งบราวน์มายากลตอนนี้ก็เอามาเป็น9ดาวพร้อมกับ นักพนันชิปนะครับผมนักพนันมือโปรเนี่ยครับ บอกเลยว่า ติด meta ยาวมาก เป็นตัวที่ถึกแบบแล้วก็แบบ damage แม่นมาก แต่ข้อเสียคือก็โดน damage ง่ายเหมือนกันครับ นี่เป็นไง damage แม่นนะครับบราวน์มายากล แต่ให้ไม่ตัน damage ก็น้อยนะครับ อันนี้ขนาดเวล155นะทุกคน ถึกมากเลยดูดิ จะถึกไปไหนพี่ชายเกินไปเปล่า โดนแต่ แล้วก็มีความสามารถไร้แข็งด้วย ผมก็อยากได้มันมามากเลยนะตอนสุ่มแสงนี่ไม่ได้สักตัวนะแสงแต่ได้ใต้มืดนะถือว่าดีอยู่ ช่วงจีเอ็มมาแจกตัวตอนมืดพอดี ตอนตู้มืดมา โอเคเดี๋ยวเราไปเล่น อีกสัก เกมนั่น โอเคครับก็มาเจอกับตีนะครับซึ่งมีเชมืดที่ แม็ก240นะครับ ก็เป็นตัวเดียวที่ผมกลัวในทีมของฝ่ายตรงข้ามนะอนุวิทย์เขาเป็นร่าง9ดาวด้วยนะครับ อนุวิทย์นี่ก็ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่นะแต่ว่ามันมีแค่ถึกอย่างเดียวนะครับกับพาเพื่อนวิ่งเร็วนะแล้วก็ฮิว คิดว่าจะล้มได้ไม่ยาก โอ้เขามีดาวินชีด้วย โอ้กดมาอย่างนี้เราขอกดโล่ส่วนนะครับจะประมาทศัตรูไม่ได้นะครับ มาสายการบินของเราก็ดีเหมือนกันครับบินสวนไปเลยฮะ นี่ครับโดนสล็อต stun แบบ ลึกมากเลย stun รัวมากเลย ดูดีดูดีโอ้โหศัตรูแทบจะไม่ได้ขยับนับ ศัตรูหรือเราก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ <laughs> นี่โอ้โหตู้สล็อตเยอะมากครับ ให้ดูกันอย่างชัดเจนเลยว่าอนุบิสโดน stun ครับ ตอนนี้อนุบิสเปลี่ยนฝั่งมาเป็นฝั่งเรานะครับ จากผลของการลำนำของมูลเยลลี่นะครับ ได้ buff ความแม่นยำจากสล็อตมาทำให้ติดลำนำได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่รอดนะจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้าม ทีมมืดก็ไม่สามารถที่จะโชว์ศักยภาพได้นะครับ เรียบร้อยครับ แตกไปที่สิ้นสุดนะครับ โอเคมาเปิดกล่องอันนี้ปิดท้ายกันก่อนนะครับ เผื่อจะได้เบา ทองนะครับผม โป้งโอ้โหเงิน 10,000 บาทนะ ทุกคนดูเงินผมดิ752 ล้านนะ เอาเงินมาทำไม 10,000 บาทนะโคตรไร้ประโยชน์เลย โอเคก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับรีวิวเจ้า Cony นักพนันมือโปรหรือ เรียกในนามว่า Cony สล็อตกันนะครับผม ก็ปัจจุบันนี้ยังใช้ได้ใช้ดีมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างโกงอยู่พอสมควรสำหรับผมนะครับ เพราะมัน stun แม่นมากแล้วก็แบบ มัน buff ความแม่นยำให้กับเพื่อนได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมมากเลยครับ บ๊ายบายครับผม